บ้าเอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราช่อง
โอ้ย
พลายทองคูณนะคะ
มามามา
ตอนนี้ กลับมาจากจันทบุรีแล้วนะคะมาหาป้ากับทองคูณแล้ว
มา วีมา
ไหนเธอขอดูก่อนที่ป้าแพรปอกมะพร้าวอ่ะ
บอกสะอาดปะเจ้าของวะ
ดูนี่คือสิ่งที่ป้าแพรปอกนะคะมะพร้าวลูกนี้
โอ้แม่
นี่เปลือก คือเขาไม่ได้เหยียบแตกเลยนะคะ เขาปอกแล้วเขาก็ ปอกเหมือนคนปอกเลยอะค่ะ นี่ แต่ว่าเขากลัวเขาไม่ได้กินน้ำเขาก็เลยไม่เหยียบ เขาก็เลยวางไว้พี่ก๊อฟก็เลยเอาไอ้นี่
ปะ
เอามีดมาเฉาะให้กินนะคะ
ถอย
เพราะว่าเขาอยากกินน้ำมะพร้าว เดี๋ยวพี่ก๊อฟเฉาะก่อนนะป้าแพร เราได้ของฝากมาฝากทองคูณกับป้าแพรด้วยนะคะ มีกล้วย มีลำไย มี มะพร้าว มีอ้อย มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าๆจากทางจันทบุรีนะคะ ที่พอรู้ว่า บ้านเรามีช้างก็คือ
โอ้ยได้วันนี้กินหรอ
เอาของมาฝากเยอะแยะเลยนะคะ ก็คือเขาก็ บอกว่าเอามาให้ช้างนะอะไรอย่างนี้ก็คือ
แต่คือว่าถอดปลั๊กไฟออกเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ปลั๊กไฟจะเหนื่อยมือออกแล้วเก่งไปเงี้ย
นี่นะคะป้าแพรกำลังกินมะพร้าวอยู่
ฮะ คือว่าถอดไฟออก
ดูเสียงดิ อร่อยไหมคะ เอา
แข็งแข็ง
สงสัยมันแข็งนะคะ มันแก่
กินแต่ในมัน
กินแต่ไอ้นี่ไม่กินเปลือก
มันหวานปะใส่กินเลยคนยังทำมากินเลยเนี่ยมันสลัดยิ้วซาง
เดี๋ยวพี่ก๊อฟแกะอยู่
โอ้หรอกยายหมวดก็เผายังหรอก มวนอยู่ แต่น้ำท่วมพูด
ก็เพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานแล้วนะคะ ก็คือนอนบ้านแม่หนูนะคะ แล้ววันนี้ก็คือกลับมาหาทองคูณกับป้าแพรตอนเช้าก็คือ เอาของฝากมาฝากทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะช้างจะคนก็ได้กินหมดนะคะลำไยก็คือเอาแบ่งๆไปให้ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพี่ก๊อฟแล้วก็บ้านหนูนะคะ แล้วก็มาฝากน้องอาร์ตฝากน้องเต้ยนะคะ กำลังวุ่นวายกับมะพร้าวอยู่นะคะ พี่ก๊อฟกำลังแกะให้อยู่
เจ๊เองเขาเว้ยใช่คนโน้เจ๊เองกินเลย เจ๊อะไรกับอยากเจ๊เอ้ย อะไรไหมออกมาถากันดู พากินอะไรยายหมวด มันหมามาหมูกินโหลด พากินแบบมาแสบปีมาหนังตัวข้างเลย
นี่นะคะ เราก็มาเอากล้วยไปให้ทองคูณก่อนนะคะ มันเพิ่งสุกแค่นี้ แล้วก็นี่ก็คือมีคนฝากกล้วยมาให้เยอะแยะเลยนะคะ
นี่สั่งที่ไหนเนาะ สั่งปลา มันลงมามันออกมันบอกเสือ
แล้วก็มีลำไยนี่ ก็แจกไปแล้วนะคะ นี่เหลือแค่นี้
มันลงมา มันสั่งปลา
แล้วเราเอากล้วยไปให้ทองคูณก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาน้อยใจ
บอกใครแล้ว
ดีเราค้างอ่ะ
ก็คือกว่าจะผ่านด่านไปถึงทองคูณก็ป้าแพรกันนะคะ เอาไปลูกเดียวพอให้ทองคูณเอาเก็บ เดี๋ยวไปให้ทองคูณก่อน โอ้ยหนุ่มน้อยของเรานะคะ ไม่ได้เจอ2 วันที่ไปจันทบุรีกลับมาก็คือ ฝนตกแล้วก็เฉอะแฉะมากทองคูณก็คือแบบมอมแมมมากนะคะ จ้าเอ๋ โอ้โห พี่มีกล้วยมาฝากด้วยเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่สุกรอก่อนนะ เอาลูกสุกไปก่อนคาบก่อนคาบสวยๆก่อน ดังๆคาบใหม่ เป็นหวัดบ่เสียงเป็นอะไรแบบนั้น เอาอันเดียวก็พอ ครับใหม่ก่อนครับ สูงอ่ะยกสูง อยู่สูงแค่ไหนก็เอาได้นะคะกล้วยดู อ่ะ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่อยกินเยอะๆ แต่ว่าที่ซื้อไว้ก็หมดแล้วสงสัยพี่เตยเอามาให้กินแล้วนะคะ นี่ไม่ได้เจอ2 วัน ไม่หวัดดีแล้วหมดแล้วครับ ก็คือน่ารักมากนะคะ หมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินดู พุงจะแตกแล้วนะ กินมะพร้าวไหมล่ะ ปอกได้ไหมล่ะ ปอกได้เหรอ เดี๋ยว ป้าแพรยังปอกไม่ได้เลยทองคูณก็น่าจะปอก ไม่ได้เลย ไม่ต้องกินหรอก คิดถึงไหมครับ อ้าวแค่เหยียบอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปดูป้าแพรปอกมะพร้าวกันนะคะ ตอนนั้นพี่ๆยังไม่เห็น อันนี้มุนเลยเหรอ ตอนลูกแรกเขาปอกแบบ ปอก โอ้ตอนนี้คือเฉอะแฉะมากเลยนะคะทาง
โอ้ผาอ่อนถ้าพ่อไม่ไอ้ผามันเอาถ้าพ่อไม่เหยียบแตกดอก ผาว่าไม่กระลูกไหม
แตกอะเหรอกินป้าแบบตอนนี้
มะพร้าวเนาะเนี่ยมันกินดอกมันโมเมนต์มะพร้าวหอมมันอ่อนตัวนี้มันอ่อน
เอาลูกไม้มาให้มันดิ
เออ
ไปเอาลูกไม้มาให้มัน
อาเกียร์
ก็คือ ทองคูณไม่ให้กินหรอกนะคะคือมันแข็ง กว่าฟันหัก ลำไยเราก็ไม่ให้กินนะคะคือฉีดยาเยอะเราก็ไม่อยากให้กิน ก็ได้กินแค่กล้วยกับ มะพร้าวแล้วก็จะเป็นอ้อยนะคะอ้อย พี่ก๊อฟน่าจะเอามาให้กินหมดแล้วอ้อยที่เราเอามาจากที่นู่นคือลำใหญ่มากนะคะลำใหญ่ประมาณ ใหญ่กว่าแขนหนูอะค่ะมันใหญ่กว่านี้ แล้วมันก็ หวานนะคะแล้วก็เอามาให้เขากินแล้ว
อันนี้มันแก่แน่แล้วนี่ก็เอาตัวนั้น บ่ได้ยินจังสีมันอ่อน
เอาไม่แพ้เอาไม่แพ้กินนะ
ละเอียดแล้วแพ้ได้
นี่นะคะเอามาให้อีกลูกแล้วป้าแพร3ลูกแล้วเนี่ยวันเนี้ย
มา ไปบอลละ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเขาจะปอกเหมือนครั้งแรกที่เขาปอกไหม
คิดถึงหน่วยเดียว บอกอะ ข้าวเหนียว ลำไยข้าวเหนียวลำไยนี่
เรื่องปอก เอาน้ำปอกละ
เดี๋ยวกำลังปอกแล้วนะคะ ก็คือป้าแพรอ่ะจะกินอะไรที่มีเปลือกแล้วเขาจะปอกนะคะอย่างเช่นแบบมะพร้าวเงาะอะไรเงี้ยค่ะเขาจะปอก เงาะเขาก็ปอกนะคะเขาเอาขนาดเขาแทง
ปอกยากมาเดียว แล้วมันน้ำ
แล้วก็กินแค่ผลข้างในมัน แล้วค่อยเก็บกินเปลือกตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แตกเลย
แต่ว่าของโปรดเขานี่เป็นไอศครีมนะคะ ไอศครีมมะพร้าว เอาแล้วนะคะ
อย่าแตกตู้
บอมันไม่ได้เหยียบแบบตึงเลยอ่ะเข้าใจว่ามันเหยียบแบบ
นุ่ม
ถนอมถนอมอ่ะ
อ๋อ
เออ
แตกเลย
ชมมาท่านไหนหอด10 นาที แตกแล้วก็ อันนี้มักย่องว่ะ พ่อคนหลายแบบ
คนหลายอ่ะเมื่อกี้
เฮ็ดไปเนาะแพ้เนาะ
เดี๋ยวกูเหยียบเดี๋ยวมันก็มาเข้ามาอีกมาเสือที่เนาะ
เออ ไม่เอาให้แล้วนะคะเพราะว่าเหมือน
เอาเสียหยาสั่งไว้เอาหยาสั่ง
กินทิ้งกินขว้างนะแพ้อะ
กินเหมือน
ดูเหยียบแตกแล้วนะคะ
เนี่ยตัดแต่ใบมันกินตัดแต่ใบมัน
เดี๋ยวถือไปให้ทองคูณดีกว่าป้าแพรเหยียบแตกละ เอาไปให้ทองคูณแทะ แกะกิน ลองดูนะคะว่า ทองคูณจะกินไหม น้องอาร์ตบอกว่าน้ำหวานมากนะคะ ไม่ได้กินน้ำหรอกค่ะ เพราะว่าเหยียบแตกก่อน แต่ว่าลูกแรกคือป้าแพร ปอกได้สวยมากนะคะ เหมือนคนปอกเลย ทองคูณครับก่อนแล้ว ครับก่อน เวลาถ่ายจากมุมนี้หล่อตลอดเลย ถอยไป เดี๋ยวพี่เอาให้ ถอย เอ้า มือเขาเล็กนะคะ เขามาดูกันว่าเขาจะทำยังไง ให้เขาแบบ ได้สัมผัสกับอันนี้มา อ้าว พอได้ยินเสียงรถวิ่งไปเลยนะคะ จะกินหญ้าละ อ้าว เหยียบแล้วนะคะ คิดว่าเป็นลูกฟุตบอลหรือเปล่าจะถอยหลังมาเตะอะไรอ่ะ ไม่กินแล้วนะคะ ไปกินหญ้าละ <laughs> กินไม่ได้ก็ไม่กิน ก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือให้มันทะยานไปสู่ 10,000 ซับนะคะ ให้ถึง 10,000 ซับเร็วๆนะคะ ถอยหลังมาละ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทองคูณ บ๊ายบาย